สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดำแต่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าบอยรถเครื่องการช่างนะครับ ที่ได้รับเกียรติจาก เถ้าแก่ใหญ่ของเรานะครับเสี่ยสุรัตน์นะครับ
สวัสดีครับ
เสี่ยสุรัตน์รถโคกหนองนานะครับ
เว้ยเนาะ
ครับเสี่ยใหญ่นะครับสุรัตน์ค้าข้าวนะครับ ท่านมาเยี่ยมทีมงานเรานะครับ ให้การต้อนรับนะครับ
สำหรับอย่างดีเลยเนาะ
<laughs> แกจะถ่ายแมคโครแกนะครับวันนี้ก็ให้เกียรติมาเล่นกับวีระดำแต่งนะครับ ที่ ร้านแกอยู่หลายคิวนะครับ
มาหาน้องๆครับน้องๆเนาะน้องๆ
ครับ
ผู้มีบารมีแถวนี้เนาะมาพึ่งใบบุญ <laughs>
อย่างวีระต้องขึ้นใบบุญ
นี
นะครับ
่
ครับสุดโคกหนองนา อยู่อำเภอนะครับ ใครไม่ทำแกทำเอง
เนาะปีหน้ามีครับเยอะแยะเลยปีหน้า
หมดครับ รู้จักเยอะครับสุรัตน์ค้าข้าวครับคนเยอะแยะเลย เออร้อยละมั้ง
<laughs> เขียนเอาเขียนให้มันเยอะที่สุดไง <laughs>
นี่ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ
รถไปต่อ
นี่ฮะวันนี้ใกล้เข้ามาแล้ว ให้มาดู รถเกี่ยวข้าวของเสี่ยวีระครับวันนี้มาเยี่ยมท่านครับเนี่ยไม่เคยเห็นรถเกี่ยวข้าวครับ YouTube ช่องเราเพิ่งวันนี้ครั้งแรกครับที่มาได้ถ่ายรถเกี่ยวข้าวครับนี่ฮะ โอ้ให้เห็นกันชัดๆเลยครับ เมื่อกี้ถามเสี่ยวีระว่าเครื่องอะไรก็ลืมไปหมดแล้วครับ จำไม่ได้แล้ว ต้องศึกษาใหม่แล้วครับผม แต่คันนี้เสี่ยบอกว่าราคาเหยียบเกือบ2 ล้านบาทครับนี่ฮะ สมกับราคาแล้วครับผมเนาะ แล้วก็ดูฝีมือคนขับครับ <laughs> มีแอร์ป่ะ โอ้คันนี้มีแอร์ครับผมถือว่าสุดยอดมากครับ มีห้องแอร์ด้วยโอ้โห ไม่ต้องโพกหัวครับสุดยอดครับ นี่ฮะ โอ้น่าจะเต็มแล้วครับผมนะน่าจะเต็มแล้ว คลิปนี้ก็ พูดอาจจะขัดขัดเขินๆนี่ครับว่าเราไม่เคยได้รู้เรื่องของการ วิธีการเกี่ยวข้าวหรือว่าเรื่องข้อมูลของรถเกี่ยวครับเนาะอาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะ วันนี้เราให้เห็นเรื่องการเกี่ยวข้าวครับเนาะ ให้เห็นการเนี่ยฮะรถเกี่ยวมา วันหลังต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว แล้วก็เกี่ยวง่ายครับเสี่ยวีระบอกอย่างนี้กินหมูครับผม ข้าวไม่ล้มเลย ไก่เข้ามาแล้ว คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆกันครับ โอ้ เสียงนิ่มมากเลยครับผม FC ท่านใดครับที่ ติดตามช่องของพวกเราไม่เคยเห็นรถเกี่ยวข้าวครับ วันนี้เรามาหาสรรหาลง YouTube รถเกี่ยวให้เพื่อนๆได้ชมครับหรือว่าพี่น้องFC ของพวกเราครับที่ติดตามเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์เนาะ ไม่ได้ถ่าย YouTube มาหลายวันเลยฮะ วันนี้ขออนุญาตท่านเสียเวลาครับก็เจ้าของรถครับผมเนาะมาถ่าย YouTube ครับ ฝีมือฮะ ว้าว ให้ชมบรรยากาศใกล้ๆนะครับผมเนาะ อ๋อผมก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยรู้เรื่องรถเกี่ยวข้าวแล้วครับผมว่าเราไม่เคยได้ทำงานด้านนี้เลยครับ สวยงามมากครับผมเนาะเลนเกือบทั้งคันนะครับคันนี้มีแอร์นะครับเนาะถือว่าเอาใจลูกน้องเต็มที่ครับ ส่วนมากที่ผมเห็นมากก็ไม่ค่อยไม่ได้มีแอร์นะครับรถเกี่ยวครับแต่คันนี้เนี่ย ใครๆก็อยากขับครับถ้าว่า ลูกน้องคนไหนก็อยากอยู่ด้วยครับผมเพราะว่านี่ฮะ เฒ่าแก่ใจถึงใจปั้มเหลือเกินนะ เสียงกระหึ่มเลยครับผม วิ่งนี้เก็บเรียบร้อยครับผม มา ตามนี้ครับผมไปวิ่งต่อไปครับนี่ฮะ โอ้ ถือว่าคันนาสูงมากเกินไปฮะแล้วก็อันตรายครับ คันนาสูงครับก็เลย ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะ ช่อง YouTube พวกเราก็ไม่เคยได้ถ่ายรถเกี่ยวข้าวครับวันนี้ขอหลายๆคลิปหน่อยครับผมเรามาเยี่ยมเสี่ยวีระแล้วก็ มาเห็นรถเกี่ยวของท่านครับโอ้โหสวยงามครับ ไม่แน่ครับปีหน้าครับฤดูกาลหน้าเราอาจจะซื้อสักคันหนึ่งครับ ไว้สักคันหนึ่งเพื่อที่จะได้ เก็บเกี่ยวครับพื้นที่บ้านแถวตำบลหนองเต็งแถวบ้านผมนะครับไม่ค่อยมีรถเกี่ยวกันเนาะอย่างเช่นบ้านผมเองก็ไม่มีรถเกี่ยวเลย อาจจะได้ซื้อสักคันหนึ่งครับเพื่อที่จะ รับใช้พี่น้องทางบ้านเราครับ นี่โอ้โห ใกล้ๆเลยครับทีนี้ ให้ดูโฉมหน้าครับคนขับนี่นิ่มมากมากครับสบายมากเลย ของดีบางเลน ยอดมากๆเลยครับ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดหรือนำเสนอไม่ถูกต้องก็คอมเมนต์มาได้ครับเพราะเราไม่เคยได้รู้เรื่องของรถเกี่ยวเลยครับเนี่ยเพิ่งเห็นการชัดๆอย่างเงี้ย แล้วก็มาดูการเกี่ยวในทุ่งนาแบบชัดๆเลยครับผมเนาะวันนี้เองครับผมเนาะ บอยเจริญการช่างครับคันนี้ น่าจะชื่อเจ้าบอยแน่นอนนะ บอยเจริญการช่างว้าสวยงามสวยงาม รู้สึกชอบใจเลยครับเพิ่งมาเจอรถเกี่ยวรุ่นนี้ ไม่ใหญ่มากครับแต่ดูสวยงามมากครับเลสตั้งคันเลย ถือว่าเสี่ยวีระครับเป็นเด็กหนุ่มที่มีความสามารถมากๆครับเนาะอายุไม่เยอะครับแต่ control ทีมงานแล้วก็สามารถที่จะหานายหน้าหลายๆหมู่บ้านตรงนี้แล้วก็เกี่ยวข้าวครับผมถือว่าสุดยอดจริงๆฮะคนเราเนาะมีรถเกี่ยวไม่มีนายหน้าคือจบครับตามที่เราเท่าที่รู้มาแล้วก็เรื่องรถขุดครับ ไม่มีนายหน้าก็จบครับ อย่างของพวกเราคือซื้อมาไม่ซื้อรถออกรถเกี่ยวมารถ ขุดมาไม่มีนายหน้าเพราะว่าเราทำงานให้หลวงครับผมก็เลยว่ายังไม่มีนายหน้าเลยฮะนี่ฮะ โอ้โห สวยมากๆครับคันนี้ อยากได้แล้วครับผม ท่านบอกว่าราคาเกือบ2 ล้านคันนี้ทำงาน2ฤดูกาลน่าจะจบครับ ถ้าคนเก่งๆฮะ นี่ฮะ ดูครับดูท่านผู้ชมท่านที่มาเอา ฟางครับนี่ฮะเยอะแยะเลยครับสนุกสนานมากครับเนาะ คึกคืนหน้าดู ไป ตามกันไปดูวิ่งต่อไปครับ คันนี้เสี่ยวีระครับบอกว่า ความจุของการอุ้มต่อครั้งคือประมาณ2 ตันครึ่งครับ แต่เราก็ไม่รู้เนาะถามข้อมูลของเจ้าของรถบอกว่าคันนี้จุได้2 ตันครึ่งครับ ผมชอบใจเลยครับสวยงามครับ ที่อยู่บนหกล้อคือลุงพรครับเนาะ เพื่อนเก่าครับเพื่อนเก่าสมัยทำงานที่กระสังด้วยกันครับ มาเจอกันครับเนี่ยฮะได้ กลับมาเจอกันอีกครั้งครับผมกับ ลุงพรครับผม ลุงพรเป็นเจ้าของรถดำครับแล้วก็ รอขึ้นข้าวเอาไปขายครับ มาดูกันใกล้ๆเลยครับ FC ท่านใดชอบครับผมเนาะ ฤดูกาลนี้ส่วนมากก็จะ รถขุดจะไม่ได้ขุดนะครับมีแต่รถเกี่ยวครับผม พวกเราก็ต้องทำตามสถานการณ์นะเนาะ เหลือรอบสุดท้ายครับ รอบนี้น่าจะ จบรอบนี้ก็จะเอาขึ้นรถดำแล้วฮะ น่ากลัวเอาอันตรายระวังนะครับเพราะว่า คุณป้าคุณพี่นี่คือเดินเก็บ ฟางตามข้างหลังครับกลัวอันตรายครับ เรียบร้อยครับผมนี่ฮะโอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวจะพาไปดูครับ พาไปดูใกล้ๆเลยครับ ไม่เคยเห็นครับ ครั้งแรกของเราครับในการ มาชมรถเกี่ยวข้าวแล้วก็ เพิ่งเคยเห็นครับผมเนาะ การปล่อยข้าวขึ้นรถดำครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถลุงพรครับ โอ้ นี่ครับผม ข้าวสวยมากเลยครับ เยี่ยมเยี่ยม ปล่อยกี่นาทีหมดเลย ประมาณกี่นาที
2 นาทีนะ
ก็ เกี่ยวตั้งนานปล่อยแค่นี้นะ
2-3 นาที
โอ้เนี่ยเร็วมากๆเลยครับผม การปล่อยข้าวขึ้นรถดำครับคันนี้เป็นของ วีระคาบล็อก รถเองป่ะ ของเองเลย คันเนี้ย อันนี้รถลุงพรเนาะ ของลุงพรเองครับเนี่ยคันนี้ อ่ะวันนี้ยอมคุณครับ สู้ตายครับสู้ตาย เนี่ยเสียเวลาก็ยืนคุมครับมาดเข้มเหลือเกิน เอาเดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ตุ๊บละ นี่ก็เสร็จแล้วนี่ โอ้โห ใช้เวลาเกี่ยวตั้งหลายชั่วโมงฮะเป็นชั่วโมงเนาะ แต่ปล่อยลงแป๊บเดียว นี่ฮะเจ้าบอยเจริญการช่างครับคันนี้เนาะ เครื่องมือหากินอีกเส้นทางหนึ่งของเสียวีระครับผมเสียวีระรับแต่งครับเนาะนี่ฮะ รถมาไปขายที่ไหน สากล
ร้านขนม
บอก นี่ฮะ ทุกอย่างเป็นสเตนเลสหมดเลยครับผม
2-3 นาที
อ๋อพอดีเลย คลิปนี้ก็ให้ดูยาวๆครับผมเนาะ กับการปล่อยข้าวครับ คนเกี่ยวไม่ลงมาเลยครับเพราะว่าแอร์เย็นเหลือเกินเนาะ ไอ้คนข้างนอกครับร้อนตับแตกครับแต่คนเกี่ยวข้าวเนี่ยสบายครับมีแอร์อยู่ข้างใน เนี่ย ทำรถดีๆให้ลูกน้องขับใครๆก็อยากอยู่ด้วยครับผมเนาะ กับวีระดำแต่งฮะ ให้ดูบรรยากาศครับผมเนาะท้องไร่ท้องนาวันนี้ครับ กับรถเกี่ยวข้าวครับ เรียบร้อยครับผม ประมาณ3 นาทีครับเกี่ยวประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่เอาข้าวมาลงประมาณ3 นาที สุดยอดสุดยอดครับผมเนาะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม อ๋ออัตโนมัติได้บ่นึกว่าจะมือดัน สุดยอดมากครับกับคันนี้ครับกับเจ้าบอยเจริญการช่างครับผมโอ้โห สุดยอดสุดยอด เพิ่งเคยเห็นครับผม ดูใกล้ๆนะ ไม่รอช้าครับจบก็ไปต่อถือว่าสุดยอดมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ผุดบุรีรัมย์ครับวันนี้อยู่กับเสี่ย อะไรเสี่ยวีระดำแต่งเนาะแล้วก็ลุงพรเนี่ยลุงพรเพื่อนเก่าครับ โอ้ไม่เคยได้เจอหน้ากันตั้งนานครับเนาะ สุดท้ายเส้นทางก็บรรจบกันเหมือนเดิมฮะคนเราเนาะ พรรคพวกไม่เคยทิ้งกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับเนาะคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ